จากกรณีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชวลิตทองด้วง อายุ สามสิบเจ็ด ปี หรือรู้จักกันดีว่าเสี่ยแป้งนาโนด นักโทษอุกฉกรรจ์ที่สะเดาะกุญแจโซ่ตรวนหลบหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ตำรวจสามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการพาหลบหนีได้แล้ว หก คน ยังเหลือที่ยังหลบหนีคือนายชวลิต ต่อมาอัยการท่านหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งเป็นอัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการภาคเก้า รักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงสงขลา ได้นำจดหมายข่มขู่เข้าแจ้งความกับเจ้าพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา หลังจากที่มีจดหมายขู่ฆ่าส่งมาจากลูกน้องเสี่ยแป้ง โดยในจดหมายระบุว่ามึงเอาเงินที่มึงได้มาคืนพี่แป้งด้วย มึงเป็นพวกเดียวกับไอ้บอย พวกมึงหักหลังทีมงานกู มึงรู้อยู่แก่ใจ มึงระวังตัวไว้ได้เลย คนพัทลุงด้วยกันไม่น่าทำเลย มึงกับเมียระวังตัวไว้ ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู กับเบนซ์สีขาว ครอบครัวมึงด้วย กูจะยิงให้แว่นมึงทะลุตา พร้อมลงท้ายด้วยการวาดรูปปืนสั้นและคำว่าตาย จากการสอบสวนพยานแวดล้อมภายในสำนักงานอัยการภาคเก้า ทราบว่าในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้คนเข้าออกภายในสำนักงานอัยการภาคเก้าค่อนข้างมาก จึงไม่มีใครทันสังเกตว่ามีใครนำจดหมายไปวางไว้หน้าห้องอัยการท่านนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งภายในและภายนอกสำนักงานอัยการภาคเก้า ทุกจุดทุกมุมเพื่อหาตัวผู้ต้องสงสัย แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเหตุการณ์นี้จะมีคนนอกหรือคนในร่วมด้วยหรือไม่ เพราะว่ารู้ห้องทำงานของอัยการท่านนี้อยู่ห้องไหน และสามารถนำจดหมายไปวางไว้ตรงห้องได้